อ่ะจีจี้ถามลุงหนุ่มอ่ะ
นี่อะไรลุง
อันนี้ปออันนี้ปอด ปอด ปอด อันนี้ปอด เอาดึงออกมาดึงปอดออกมาเป็นไร อ่าวาง
เป็นไร
หัวใจอยู่ไหน หัวใจอยู่ไหน
หัวใจอยู่
นี่ไงหัวใจ
หัวใจ
นี่หัวใจ อ่าดึงออกมา ค่อยๆวางนะ
เดี๋ยวแตก
อ่า อันนี้อะไร นี่ตับ
นี่ตับ
ตับ อ่า ค่อยๆดึงออกมา อ่า อันนี้อะไร อันนี้กระเพาะ กระเพาะ อ่า วาง อันนี้ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ อ่า วาง อ่า อันนี้ลำไส้เล็ก นี่อันนี้นี่อันนี้ลำไส้เล็กดึงออกมา วาง อ่า วาง อ่า อันนี้ลำไส้ใหญ่ อ่า ดึงออกมา ลำไส้ใหญ่ ดึงออกมา ดึงดึงออกมา เออ ลำไส้ใหญ่ อ่า อันนี้ อันนี้ นี่มานี่มานี่ นี่กะโหลกหัว
คุณหมอก็กำลังจะ
คุณหมอจี้
คุณหมอจี้กำลังจะถอดร่าง <laughs> คนไข้
ไม่ ปอด
ไหนปอด อะไรปอดคะ อันนี้ปอดเอาลงมาแล้วนี่ นี่ปอดเอาลงมาแล้ว นี่หน้าอก หน้าอก
อุ้ยเหมือนเรือ
เหมือนเรือ
ขาว เหมือนขาว
อ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่เรือหรอก
เอาปอดออกมาอีกข้างนึงอ้าว หัวใจหล่น
เดี๋ยวแตก
เดี๋ยวแตก
หล่นเอง
หล่นเองเลย
ตุก
อ้าวหมดแล้วเหลืออะไรตับ ตับ
เอาออกให้หน่อย
เอาช่วยเอาออกสิคะตับ ตับ
หลวง
ค่อยๆค่อยๆตับ
ตับหนู
อ่า แล้วก็
ตับหนู
กระเพาะ
คุณ
ตับหุ่นใช่
วางแบบเหมือนกัน
กระเพาะเนี่ยกระเพาะที่จีจี้เวลากินอาหารมันจะอยู่ในเนี้ย อาหารจีจี้อ่ะ
ก็เหมือนไส้กรอก
เหมือนไส้กรอกเลย
ค่ะ บว
ไม่ใช่ อันนั้นลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ค่ะ
ที่นั่ง
ฮะ
ที่นั่ง
อ๋อเหมือนที่นั่งเออใช่ใช่เหมือนที่นั่งเลย แล้วลำไส้เล็ก
มันได้ใหญ่
อันนั้นลำไส้เล็ก
เอาใหม่นะ
อ่าลำไส้ใหญ่
มันได้ใหญ่อีกครั้ง
อีกครั้ง
ครั้งหนึ่ง
อืมแล้วจะประกอบได้ไหมเนี่ย
ต่อไป
อ่ะประกอบเลย หมดแล้ว ประกอบยังไง เอาอะไรใส่ก่อน ลำไส้ใหญ่
หัวใจใส่ก่อน
อ่ะอ่ะ ลำไส้ใหญ่นั่นแหละค่ะใส่ก่อน
ตรงไหน
นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวนะ อ่า ใส่ตรงนี้ นี่
นี่อะไรอ่ะ
อ่า แล้วก็เอาลำไส้เล็กใส่ตามก่อนค่ะ
ดำเล็กอยู่ไหน
นี่ค่ะลำไส้เล็ก นี่ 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 นี่ค่ะ
ไม่ ไม่ใช่ใหญ่
ใช่ค่ะ ลำไส้เล็ก เอาอันนู้นใส่ก่อนค่ะ อันนั้นใส่ทีหลัง อ๋อ ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วอันนั้นล่ะ ไม่ใช่
ถูกแล้ว
อ่ะถูกแล้วเหรออ่ะใส่ก่อนไหนลองใส่ก่อน
ใช่
นี่อันนี้ใส่ก่อน อันนี้ห้อยก่อน นี่แล้วค่อยอันนี้ใส่ใช
นี่ใส่ตาม่ ใส่ตรงไหน
อ่ะใส่ตรงนี้
ตรงไหนปวด
นี่ นี่ตำรวจ นี่ <laughs> ว้าย
ไม่ใส่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพึ่ง
อ่ะใส่ไม
ถูกแล้
ถูกแล
ว้
ว อ่ะ อันนี้ใส่ก่อนค่ะ อันนี้ใส่ก่อน อันนี้ใส่ก่อน
บาย
ลำไส้เล็ก
บาย
อ่า แล้วก็อันนี้
อันนี้
ลำไส้ใหญ่
ไม่ใช่
ค่อยๆนะ เดี๋ยวล่น
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอ่า
แล้วน้องนมเอามา
แล้วก็
น้องนมไปไหนอ่ะ
อันนี้ตับ
น้องนมไปหาแดงไปไหนอ่ะ
นี่ตับ
น้องนมไปไหนอ่ะ
กระเพาะอาหาร
ให้ใครกิน
นี่กระเพาะอาหาร
ให้ใครกิน
ให้จีจี้กิน นี่ตับ
ให้เรากิน ไม่กินไหมจ๊ะ โอ้ย เฮ้ยยังไม่หมด
ตับ
ดับ หัว
อ่า ตับ แล้วก็
อือหือ
หัวใจ
โอเค
นี่ค่ะ หัวใจใส่นี้ค่ะ นี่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 
อืม
อ่าหัวใจนะคะ
คอ
นี่หัวใจ
หัวตา
อ่า แล้วก็ตับ ไอ้ปอด ปอด <laughs> ปอดค่ะ ใส่ปอด
ปอดที่นี่นะ
อ่า ปอด
ปวด
อ่า ปอดหนึ่งข้าง
ปวด
อ้าวเดี๋ยว
ข้าง
ปอดสองข้าง เอ้ย ต้องห้อยอันนี้ ห้อยอันนี้ อันเล็ก อันนี้ อันนี้ นี่ อ่า หน้าอกมาเลยค่ะ หน้าอก
โอเค
นี่ค่ะ หน้าอกหุ่นคะ
ไอ้นม
อ๋อ นม เดี๋ยวนะคะ
เอ้ยแล้วยังอ่ะ
หืม
ยังนี่นะ
อ่ะค่ะ
นี่นะ
อ่ะจ้ะ อันนี้
เต็ม
หน้าอก
ไอ้นม
อ๋อนม ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งคือหน้าอก
นี่
อ้าว หล่น
หลอด หล่น
หล่น
หล่นค่ะ
อะค่ะ ไม่ใช่ค่ะ สลับกันค่ะ อ่า
นี่มั่งนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้มั่ง มั่ง